มัมมัม รู้เรื่องดิครับ รู้เรื่องดิเดี๋ยวมาคนเดียวเหรอ มาคนเดียวนะ โอเคโอเค โอเคโอเคนี่ชื่ออะไร การเนี่ย มัม เดี๋ยวเราจะตอบได้
นี่ครับพี่หม่ำก็ออกมา ทำส้มตำนะครับแจก พี่น้องแล้วก็ผู้ที่อยู่ในพื้นที่
เดี๋ยวเรารอเขาตั้งกันนะ ได้ครับ ไปบอกผมเลยตอบไปว่าไปบอกว่าลงเลยเดี๋ยวนี้เลยผมไปครับไปที่เรื่องใหญ่ผมจัดการนี่นะครับ เอาไปนี่ไม่รู้ว่ามัน
พี่หม่ำไม่ได้
สนิทกับพี่หม่ำ
แล้วที่เราไปร้อยมันไปหามา มันตากอะไรนะ เดี๋ยวนะให้ทำไง มึงไปบอกไปเอาลงนี่แหละไปให้ไปนะ
ลงตังมาแล้ว
มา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 อันนี้ตักได้ตักได้อันนี้แจกแจกแจก ตักได้ตักได้ตักได้หยิบเลยหยิบเลย
พี่กินก่อน
อันนี้ลูกตักเลยไม่ไกลที่ถึงพี่ได้ข้าวเหนียว
ผมมาแป๊บเดียว
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเหนียว ไปนะ
พี่กันอย่างนี้หน่อยพี่กันอย่างนี้หน่อยครับ เอาเลยพี่เอาเลยพี่ พี่ก้มๆหน่อยพี่
ส้มตำปลาร้าค่ะ
โอ้โทษที
หยิบมาเลย
พี่
หม่ำเดินคนมองด้านบนนะครับ โน่นโน่น
ค่ะ
พี่นัทด้านบนครับ บัวยกมือหน่อย
ค่ะยกมือค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ด้วยครับพี่หม่ำพี่กันอย่างนี้เลยพี่ครับผม เยี่ยม สวัสดีครับ
มาแล้วค่ะมาตักเลยนะคะส้มตำปูปลาร้าวิทยาค่ะ แซ่บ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  แซ่บหลายเจ้าค่ะ
30 พฤษภาครับ ตำหม่ำตำหูแตก ไปวัดพระเงินบางใหญ่ครับก่อนถึงซอยกันตนา โอ้เยี่ยมมากเลย ขายดีขายดีหยิบเลยครับ ใช้มือเลยใช้เลย
เออ
เอาเลย
เออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หยิบเลยนี่ส้มตำ หยิบเลยหยิบเลย แต่ไปกินที่ร้านผมก็ไปนู่นนะแต่ว่าพระเงินเลยเด้อ มันตำหูแตก หยิบเลยครับหยิบเลย อันนี้ช่วยอันนี้ แต่ตำส้มตำตำเรื่อยๆตำเรื่อยๆ
ได้ค่ะ ส้มตำเยียวยาได้แน่นอน
จะได้สะดวก
ไปรู้เหรอ
ช่วยกันไป
แล้วกัน
อันนี้ไหมคะ
เจอกันในขาย
ไปที่ไทยหรอ
มีคันนี้
บ้าน
คนนะแต่
ข้าวฝั่ง
นั้นเลย
แซ่บ เขาแรงงานเนาะเดี๋ยวบ้านเราเอาอีกแล้ว
ครับ
แกก็มา เองเลยค่ะ เอาเร็วๆโอ้ยแซ่บหลายเด้อมาเลยค่ะพี่น้อง
ก็เป็นบรรยากาศการตำส้มตำ
เอาเลยมาเลยมาเลยเด้อ แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาร้าเนี่ยขายดีครับปลาร้า ปูปลาร้าขายดี
มีรอยน้ำ
เอาตัด
มีรอยน้ำ
อะไรอยู่ใช้ได้
มากเนี่ยหลายคน
กำลังคุยกับ
ที่เราฟังเสียงหัวเราะเนี่ยมันก็มีในมุมที่บางทีหัวเราะไม่ออกแต่
คุยกับ
เขาก็ช่วย
ตลก
คนที่เคยให้เขาหัวเราะ น่ารักมาก ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ
รักษานะคะจาก ร้านนะคะ ร้านอาหารตรงที่เขาที่ค้าแต่ว่า
พอได้แก่แล้วครับค่าสัมผัสซื้อครับตอนนี้
เพราะว่าเชฟเป็นคนที่ทำค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าเป็น ค่ะ เจ้าเลยนะคะเพราะว่ามีเจ้าคณะน้อยค่ะเหลืองนะคะ เลขาธิการสภาสังคมค่ะ เจ้านะคะคนเชียงใหม่ นะคะ คือทุกภาคมาตรงนี้หมดสวัสดีค่ะ ช่วยพี่กันนะคะให้กำลังใจพี่กันนะคะทุกคนนะคะทุกคน ค่ะ
ไป
ค่ะ
มีส้มตำมีไก่ทอด
ไปหลักเรา
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวผมคนสุดท้ายเลยครับเดี๋ยวให้ นี่ ชาวบ้านกันเลยครับมาเลย น่ารักมาก อันนี้คือวันนี้พี่หม่ำมี
เป็นยังไงบ้างพี่ อากาศร้อน เนี่ยครับก็ ตอนนี้หน้าดินนะครับ เจาะไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เล็กลงเรื่อยๆนะปอง ด้านโน้นเจ้าที่ เหมือนกำลัง ค้นหานะ เป็นทีมกู้ภัยใส่หมวกอยู่โน้นนะครับ โซนนู้นอาจจะเป็นโพรงหรือเปล่าเราไม่ทราบนะครับ ตอนนี้กำลังค้นหาส่วนแมคโครก็ ตักดินอยู่นะครับตักปูน ไปทิ้ง ก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วครับลึกลงไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ ไม่เกิน 4-5 วันนี้นะฮะ ไม่เกิน3 วัน 4 วันนี้นะครับ